สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนของครูอุ้มทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ วันนี้ห้องเรียนของครูอุ้มนะครับ จะพาทุกคนมาเรียนนะครับ ในเรื่องของการคูณจำนวนมากกว่า สอง หลักนะครับ กับจำนวนมากกว่า สอง หลักนะครับ ก็คือจำนวนตั้งแต่ สาม หลักขึ้นไปนะครับ คือหลักร้อยใช่ไหมครับ ถ้าเลข สาม หลักก็ถึงหลักร้อยนะครับ ก็คือหลักร้อยขึ้นไปนะครับ จากโจทย์นะครับ จากโจทย์ที่ครูอุ้มเตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นการคูณเลข สี่ หลักกับเลข สาม หลักนะครับ โจทย์ของเราก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ คูณกับ สี่ร้อยสิบสี่ นะครับ มาครับ เรามาเริ่มทำไปพร้อมกับครูอุ้มได้เลยนะครับ จากโจทย์นะครับ ครูอุ้มขอเขียนวิธีทำก่อน วิธีทำนะครับ จากโจทย์นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง อ่า เป็นตัวตั้งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ตัวที่มาคูณนะครับ ตัวที่มาคูณก็คือเท่าไหร่ครับ สี่ร้อยสิบสี่ อ่า สี่ร้อยสิบสี่ นะครับ ปึ๊บ ตั้งคูณเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ทำไงต่อ อ่า เราก็มาเริ่มคูณกันเลยนะครับ เริ่มคูณกันเลยโดยนะครับ ให้เรานำหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของตัวคูณนะครับ คูณหลักหน่วยของตัวตั้งนะครับ ก็คือเอา สี่ ไปคูณกับ สอง นะครับ สี่ สอง เป็น แปด นะครับ ต่อไป สี่ ไปคูณหลัก สิบ นะครับ สี่ คูณ สาม เป็น สิบสอง เราก็ใส่ สอง ทด หนึ่ง นะครับ ต่อไปเราเอา สี่ ไปคูณ เจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ บวกตัวทดเป็น ยี่สิบเก้า นะครับ เราก็ใส่ เก้า ทด สอง นะครับ ต่อไป สี่ คูณ หนึ่ง เป็น สี่ บวกตัวทด สอง เป็น หก อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็น หกพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะเราเพิ่งเอาแค่ สี่ ในหลักหน่วยไปคูณเท่านั้นนะครับ ต่อไปเราก็เอา หนึ่ง ที่อยู่ในหลัก สิบ นะครับ หนึ่ง ในหลัก สิบ ก็มีค่าเป็น สิบ นะครับ เมื่อมีค่าเป็น สิบ ในหลักหน่วยครูอุ้มเติม ศูนย์ ไว้รอเลยนะครับ เราก็เอา หนึ่ง ไปคูณ สอง ได้ สอง หนึ่ง คูณ สาม ก็ได้ สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่ง คูณ เจ็ด นะครับ ก็ได้ เจ็ด อ่า หนึ่ง คูณ หนึ่ง ก็ได้ หนึ่ง อ่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นผลคูณของ สิบนะครับ ก็คือหนึ่งในหลักสิบมีค่าเป็นสิบนะครับ คูณกับตัวตั้งอ่าก็ยังไม่ใช่คำตอบ เราต้องเอาหลักร้อยมาคูณ เพราะเราคูณเลขสามหลักถูกต้องไหมครับอ่าตัวตัวคูณเรามีสามหลัก ต่อไป สี่ในหลักร้อยก็มีค่าเป็น สี่ร้อยใช่ไหมครับ ในหลักหน่วยกับหลักสิบครูอุ้มก็เติมศูนย์ไว้รออ่านะครับ แล้วก็เอาสี่ไปคูณเริ่มจากหลักหน่วยของตัวตั้งเหมือนกันนะครับ สี่คูณสองเป็น แปดนะครับ สี่คูณสามเป็น สิบสองอ่าเราก็ใส่สองทดหนึ่งอ่าตัวนี้ตัดทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงง ต่อไป สี่คูณเจ็ด เป็น ยี่สิบแปด บวกตัวทดหนึ่งเป็น ยี่สิบเก้าอ่าเราก็ใส่เก้าทด สองนะครับ สี่ หนึ่งเป็นสี่บวกตัวทดสองเป็นเท่าไหร่ครับอ่าเป็นหกนะครับเป็นหก เห็นไหมครับเราก็จะได้ คำตอบออกมาเป็น หก หมื่นเอ้ยหกแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยแต่ก็ยังไม่ใช่คำตอบนะครับเราต้องเอา อะไรครับเอาทั้ง ผลลัพธ์ที่เราคูณได้ทั้งสามตัวนี้นะครับสามจำนวนนี้มา บวกกันนะครับ บวกเลยนะครับแปดบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้แปดนะครับ สี่เอ้ยสองบวกสองเป็นสี่นะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับสิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์ทด สองนะครับ หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามนะครับบวกสองเป็นสิบห้า บวกตัวทดสองเป็นสิบเจ็ดนะครับ เราก็ใส่เจ็ดทดเท่าไหร่ครับทดหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบบวกตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอ่าเราก็ใส่หนึ่งทดหนึ่งเหมือนกัน หกบวกกับตัวทดนะครับหกบวกกับตัวทดก็เป็นเจ็ดอ่า เราก็จะได้คำตอบ ออกมาแล้วนะครับ อ่า ขีดเส้นนิดนึงนะครับเพื่อให้ชัดเจนขึ้น อ่า คำตอบของเรานะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ อ่าเจ็ด แสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพันสี่สิบแปดนะครับ นี่ก็เป็นคำตอบของ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คูณกับ สี่ร้อยสิบสี่ นะครับเป็นการคูณของจำนวนที่มากกว่าสองหลักอาจจะเป็นสามหลักสี่หลักห้าหลักก็ได้นะครับกับจำนวนที่มากกว่าสามหลักเช่นกัน สองหลักเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะครับไม่ว่าจะคูณสองหลักสามหลักหรือสี่หลักเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับค่อยๆทำไปทีละสเต็ปทีละขั้นตอน นะครับเราก็จะได้ไม่งงนะครับ ยังไงครูอุ้มก็ฝากติดตามนะครับคลิปการสอนของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสวัสดีครับ